สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดำพารวย ดำมหาเสน่ห์ Channel เย็นจิตพอดีคอมโบนะคะ วันนี้สาวดำก็จะมาสรุปตัวเลขให้กับท่านนะคะ ว่าในช่องสาวดำนั้นมีเลขทั้งหมดกี่หางนะคะ กี่ใบนะคะ ก็รับรองว่ามีไม่เยอะเหมือนช่องอื่นๆก็แล้วกันค่ะ นะคะเหมือนช่องอื่นๆก็แล้วกันนะคะ จะให้ดู ใบที่หนึ่งนะคะ สาวดำจะเขียนว่าที่หนึ่งนะคะ ใบที่หนึ่งดูเลยนะคะ นี่นะคะ นี่คือตัวเลขของอาจารย์มีชัยค่ะ งวดนี้นะคะงวดวันที่1 สิงหาคมนะคะ แคปเลยค่ะ แคปหรือยังคะแคปหรือยังคะจะได้รู้ว่ามีกี่ใบนะคะ ดูเลยจ้าจะได้รู้ว่ามีกี่ใบนะคะ มีกี่หางมีกี่อันนะคะ เลขตัวเลขแต่ละงวดละงวดอย่าลืมหาซื้อนะคะ อย่าลืมหาซื้อได้เลยค่ะลอตเตอรี่นะคะ นี่สาวดำก็ มาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะ สาวดำก็จะเขียนว่าที่หนึ่งที่สองนะคะ ว่ามีกี่หางนะคะ ดูอีกว่าใบที่สองค่ะ ของพ่อปู่ศรีสุโธนี่ใบที่สองนะคะ จะได้รู้ว่าเลขของช่องสาวดำตัวเลขมงคลเนี่ยมีกี่หางนะคะเนี่ยมีกี่ใบนะคะ เนี่ยค่ะนะคะในนี่ของพ่อปู่ศรีสุโธนะคะ สาวดำก็เขียนแบบนี้ชัดเจนนะใบที่หนึ่งใบที่สอง นะคะ ของพ่อปู่ศรีสุโธจ้า นะคะ อ้าวต่อไปก็สาวดำจะเขียน ไม่ต้องเขียนยาวนะคะ อันนี้ใบที่สามนะคะ ใบที่สามปู่องค์อาจย่าดอกไม้ค่ะ ให้หางเดียวนะคะงวดนี้นะคะ หลายๆท่านถามมาว่า เข้าทรงพระอาจารย์เข้าทรงไหมไม่ได้เข้าทรงนะคะ ท่านนั่งสื่อเอานะคะ ไม่ได้สูบบุหรี่จ้านี่ของพ่อปู่องค์อาจย่าดอกไม้นะคะ ใบที่สามค่ะมีสามใบนะคะทีนี้ต่อไป สาวดำจะเขียนว่าที่สองที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่เนาะ ทีนี้ต่อไปก็คือปู่เกี้ยงนะคะ ปู่เกี้ยงให้น้องหนามเตยนะคะงวดนี้ให้แปลกให้12 13นะคะ <laughs> ปกติก็จะให้ก็แล้วแต่ท่านจะให้เนาะเราก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าเป็น เราก็ไม่รู้ว่าท่านแล้วแต่ท่านให้ตัวไหนขอให้ถูกกันแล้วกันนะคะ อ้าว ต่อไปนะคะที่สาวดำฝันนะคะแฟนคลับจำได้ไหมที่ว่าสาวดำฝันว่า ได้ปลาเยอะมากค่ะได้ปลาเยอะมากที่ว่าไปจับเอาในลี่ที่ไหลลงแม่น้ำชี สาวดำก็ตีว่าสาวดำในผู้หญิงเป็นนาม4ปลาก็8แล้วทีนี้มันเป็น ช่องใหญ่ที่ไหลลงไปใส่ลี่นะคะที่ลงแม่น้ำชีสาวดำก็เลยตีเป็น408แล้วก็808ได้ปลาเยอะมากเนี่ยค่ะสาวดำตีเองแฟนคลับฟังแล้วไปตีเอาตัวไหนใครตีตัวไหนก็แล้วแต่จะตีได้นะคะ นั่นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะนี่นะคะนี่สาวดำฝันนะ เอาใบที่เท่าไหร่ลืมขอโทษที่ลืมเขียน นะคะลืมเขียนเมื่อกี้นี่ใบที่4อาทิตย์นี้ใบที่อันนี้ที่5เนาะ นี่สาวดำเขียนว่าที่5นะก็คือใบที่5มี5ใบนะ เนี่ยค่ะ ใบที่5นะคะ อันนี้ก็คือที่6แล้วทีเนี้ย ต่อไปก็คือของพ่อปู่โอเล่ค่ะใบที่6นะคะนี่มีแค่นี้ละค่ะ ปู่โอเล่นะคะใบที่6เนี่ยนะคะ อ้าว เลยละค่ะของพ่อปู่โอเล่ใบที่6นะคะ นะคะอันนี้ของอาจารย์มีชัยค่ะ ใบที่7เนี่ยนะคะมี7ใบนี่นะ รวมมาให้หมดแล้วนะคะ ต่อไปนะคะต่อไปก็ของเลขคำนวณของพระน้องนะคะเป็นนี่คือใบที่8เนี่ยนะคะมีแค่นี้นะคะเนี่ยเราดูเลย จะได้รู้ว่ามีน้อยมีมากบางคนก็จม ว่า เยอะ เยอะมากอย่างนี้โอ้ยช่องอื่นเป็น ร้อยๆคลิปเลยค่ะกว่าจะถึงวันออก <laughs> นะคะอ้าวก็ว่ากันไปตามนั้นเนาะ นั่นนะคะงวดนี้งวดที่3นะของ เลขคำนวณของพระน้องนะคะ ต่อไปนะคะต่อไปก็เป็นเลขที่สาวที่คนแก่ที่มากระซิบบอกสาวดำนะคะ นั้นใบที่8อันนี้ ที่9นะคะอันนี้ใบที่9นะ นี่ค่ะของสาวดำที่ฝันว่าคนแก่มากระซิบบอกแล้วค่ะนี่หางเดียวค่ะ นี่นะคะสาวดำก็เขียนไว้ชัดเจนกับท่านบอกว่าให้ซื้อท่านบอกว่า824แล้วก็ให้หมุนเอาว่าอย่างนี้นะคะ ที่คนแก่มากระซิบบอกข้างหูสาวดำนี่งวดนี้เป็นงวดที่3นะคะงวดที่1ก็เข้า งวดที่2ก็เข้านี่งวดที่3เนี่ยนะคะ แต่ก่อนก็ไม่มีนะคะที่ มีมากระซิบบอก นะคะหรือว่าจะเป็นเพราะ พ่อปู่ให้แม่ย่ามาลงที่ร่างสาวดำนะคะท่านบอกว่าให้แม่ย่ามาลงร่างสาวดำนะคะท่านพูดแบบนั้นนะสาวดำก็ไม่ทราบนะคะก็เนี่ยเป็นงวดที่3แล้วนะคะแต่ก่อนก็ไม่เคยมีเนาะ ทีนี้อันนั้นเป็นใบที่9นะคะ นี่อันนี้เป็นใบที่10นะคะ สาวดำจะเขียนว่าที่10อย่างเงี้ยนะคะ ใบที่10ที่พระน้อง ฝันว่าคนแก่ผู้หญิงผมยาวใส่ชุดขาวมาบอกว่าขอร่วมสร้างสวนธรรมด้วยเนี่ยค่ะมาเขียนให้แบบนี้เลยค่ะเขียนให้แล้วก็ใบที่10นะคะนี่เขียนให้แบบนี้เลยตัวเบลอเลยว่างั้น พระน้องเล่าให้ฟังนะคะ ใบที่10นะ ค่ะพระน้องเล่าให้ฟังนะคะสาวดำก็เล่าให้ท่านฟังตามที่ท่านพูดนะ กับใบที่10นะขนาดนะมี10ใบเนี่ยนะใบ10ใบอ้าว ต่อไปนะคะก็เป็นเลขของแม่สมุทรปราการนะคะ ของแม่ของสมุทรปราการก็คือ ใบที่10นะคะ ใบที่10นี่นะคะของแม่สมุทรปราการให้มาแล้วค่ะนี่นะ นี่ค่ะ แม่สมุทรปราการก็คือใบที่10นะคะนี่นะคะแม่สมุทรปราการจ้า นะคะ แคปเอาไว้เลยนะคะ ต่อไปก็เป็นเลขที่พระน้อง นี่เลขพระน้องฝันนะคะแล้วท่านก็บอก ตามนี้ค่ะคือใบที่11นี่ค่ะที่พระน้องฝัน นะคะแต่ว่าท่านยังไม่ทันได้เล่าให้อะไรให้ฟังที่ท่านก็ป่วยก่อนนะคะท่านก็ไปโรงพยาบาลก่อนเลยไม่ได้ถามท่านมีแต่บอกว่าฝันดีโยมพี่ว่างั้น ก็มาเขียนเอาไว้ก็พอดีท่านยังไม่ได้ฉันข้าวก็ป่วยนะคะ ตอนนี้อาการท่านก็ดีขึ้นนะคะ ค่ะแล้วก็ ใบที่เท่าไหร่นะใบที่11นะคะ ใบที่11แล้วนะคะ เลขคำนวณของพ่อปู่ เลขคำนวณของพระน้องก็ดูแล้วเนาะนี่เนาะเลขคำนวณของพระน้องนะงวดนี้งวดที่3เหมือนกันค่ะ แล้ววันนี้ก็คือเลขของญาพ่อปู่อุปหาสราชวงศ์นะคะ ก็คือที่12นะคะ ที่12นะคะญาพ่อปู่อุปหาสราชวงศ์ค่ะ มีแค่นี้นะคะนี่ดูเอานะคะ915แล้วก็970นี่ ญาพ่อปู่อุปหาสราชวงศ์นะคะ นะคะ ที่12นะคะ ต่อไปก็หลวงพ่อพรนะคะ หลวงพ่อพรค่ะอันนี้ใบที่13นะคะนี่หลวงพ่อพรนะคะท่านให้มาตามนี้นะคะ หลวงพ่อพรงวดที่2นะคะ งวดนี้เป็นงวดที่2ค่ะ อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังแรงใจให้สาวดำพารวยด้วยนะคะ ทีนี้ต่อไปเป็นใบที่14นะคะ เป็นใบที่14ค่ะ เป็นใบที่14ก็คือสรุปเลขนะคะนี่สรุปทั้งหมดทั้งมวลนี่คือสรุปล่าง พอปู่389ท่านสรุปไปแล้วก็คือพระน้องสรุปให้แล้วนะคะ นี่เลขสรุปนะคะ จะได้เห็นจะได้มีจะได้รู้ว่าเนี่ยช่องสาวดำมีแค่นี้นะคะไม่ได้มีเป็น40 50นะคะสาวดำเห็นช่องอื่นๆเขาลงเป็น20 50คลิปเลยค่ะสาวดำนับดูโอ้ย50 60ก็มีค่ะ วันหนึ่งลง 3-4 คลิป บางคนบางช่องก็ลง5คลิปเลยกว่าจะถึงวันออกโอ้ยตาลาย เมาเลขนะคะ ทำการบ้านปวดเสียนเวียนพฤหัสศุกร์เสาร์ <laughs> อาทิตย์จันทร์อังคาร นะคะเอาขอทุกท่านโชคดีนะคะ ของสาวดำพารวยก็มีแค่นี้ค่ะทั้งหมด14ใบนะคะเนี่ยค่ะ14ใบนะคะ กว่าจะถึงวันออกนั้นไม่รู้ว่าพ่อปู่จะมาย้ำอะไรยังไงนะคะถ้ามีอะไรคืบหน้าสาวดำก็จะมาบอกแฟนคลับของตัวเองเลยนะคะ อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังแรงใจให้สาวดำพารวยด้วยนะคะ ด้วยความรักและความห่วงใยคิดถึงทุกท่านนะคะอย่าลืม นะคะหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะเผื่อท่านจะได้รางวัลที่1หรือ2 3 4 5นะคะไม่มีอะไรแน่นอนนะคะท่านผู้ชมนะคะ ค่ะ เราต้องสู้กันอีกต่อไปนะคะสักวันหนึ่งต้องเป็นของเรานะคะ เนี่ยค่ะดูเอานะคะนี่เลขสรุปของพระน้องที่ท่านสรุปให้ท่านสรุปให้ทุกงวดนะคะ ก็สาวดำก็เป็นห่วงแฟนคลับทุกคนค่ะเพราะว่าแฟนคลับของสาวดำนั้นมีแต่คน ใจบุญสุนทานมีแต่คนใจดีมีแต่คนเป็นสายบุญทั้งนั้นเลยนะคะ สาวดำก็ขอนิยมยกย่องด้วยความจริงใจค่ะ ดีใจค่ะที่ FC ของสาวดำมีแต่คนดีๆมีแต่คนใจดีใจบุญสุนทานทั้งนั้นเลยนะคะ สาธุสาธุสาธุ ขอให้ FC ของลูกทุกคนได้ถูก เลขด้วยเธอได้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่เท่าไหร่แล้วแต่บุญวาสนาเขาขอให้เขาถูกไม่ว่าจะเป็น3ตัวหน้า3ตัวหลังรางวัลเลขท้าย2ตัวหรือว่าเลขรางวัลที่5ที่4ที่3ที่2ที่1ขอให้ถูกทุกคนด้วยเถิด ขอให้ทุกคนได้มีโชคมีลาภ ให้สมกับเขาที่เป็นคนใจบุญสุนทานให้สมกับเขาที่เป็นคนดีมีน้ำใจมีจิตใจโอบอ้อมอารีและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ดูแล ลูกเป็นอย่างดี FC ทุกคนนะคะ ขอให้ บุญกุศลที่ลูกสร้างลูกทำไว้ก็ขอให้เขามีโชคมีลาภทุกคน ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งเงินมาให้ สาวดำที่ได้ทำสวนธรรมอยู่ทุกวันนี้นะคะ ก็ ศาลากระท่อมก็เสร็จแล้วค่ะ เหลือแต่เทพื้นปูนนะคะ ว่า น่าจะเป็น พรุ่งนี้หรือมะรืนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้หวยออกก่อน ให้หวยออกก่อนนะคะ ก็ยังจะไม่ตอนนี้ยังไม่มีห้องน้ำ ยังไม่มีนู่นนี่นั่นหลายอย่างเลยขอให้หวยเข้าเนาะท่านผู้ชมเนาะ ขอให้เข้าเถอะค่ะ FC สาวดำเนี่ยโอ้ยส่งกันทุกคนค่ะ กิ้งกลางกิ้งกลางค่ะ100 200บางคน 5,000ก็มีบางคน500ก็มี1,000ก็มี นะคะ เป็นหมื่นยังมีเลยนะคะ โอ้ยสาวดำเนี่ยภูมิใจมาก ที่ FC มีแต่น้ำใจนะคะ น้ำใจสุดยอดจริงๆค่ะ ขอบุญกุศลที่ลูกทำมาตั้งแต่ไหนแต่ไรในอดีตชาติและในปัจจุบันขอให้ส่งผลให้ FC ของลูกมีโชคมีลาภกันทุกคนด้วยเถิดสาธุ สาธุ สาธุ